ถ้าคุณไปเจอโรงแรมที่เป็นบ้านเก่าสมัยโบราณ กว่า สามร้อย ปี ถามหน่อยสิ คุณจะกล้านอนพักที่นี่ไหม นี่คือ Terrapuri Heritage Village โรงแรมที่ถูกสร้างขึ้นมาจากบ้านเก่า ที่เจ้าของไปหาซื้อมาสะสมเอาไว้ ด้วยความชื่นชอบส่วนตัว บ้านทุกหลังสร้างด้วยไม้ และไม่มีการตอกตะปูแม้แต่อย่างใด มันคือบ้านโบราณ ตั้งแต่ยุคสมัยลังกาสุระ อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองในดินแดนมาลายู ตั้งแต่สามชายแดนภาคใต้ของไทยเรื่อยลงมาจนถึงตรังกานูในปัจจุบันนี้ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เมือง Terengganu นะครับ ประเทศมาเลเซีย สถานที่แห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ริมชายทะเลของ Terengganu นะครับ ก็จะเป็นบ้านเก่า บ้านเก่าของชาวมาลายูนะครับ ที่เขาอนุรักษ์เอาไว้ สร้างขึ้นมา บ้านเหล่านี้เขาจะไปซื้อมาแล้วก็ขนมายกมาทั้งหลังเพื่อมาประกอบเขาเข้าเป็นเหมือนกับหมู่บ้านเป็นวิลเลจขึ้นมานะครับ What's his name is here?
Uh, we call Terrapuri. Terrapuri.
Terrapuri.
Yep. Terrapuri Heritage Village.
อ๋อ
ได้ครับพี่แก้พี่แก้วเชิญข้างบนเขาจะนี่ให้ฟัง
บ้านเหล่านี้จะถูกหามมาทั้งหลัง เพราะคนสมัยใหม่ไม่อาจจะสร้างหรือประกอบมันได้ หากต้องการรื้อออกเป็นชิ้น ซึ่งการขนย้ายบ้านทั้งหลังเนี่ย ที่บ้านผมที่พัทลุงก็ทำแบบนี้เหมือนกัน เวลาเราจะย้ายบ้าน ชาวบ้านก็จะช่วยกันแบก ช่วยกันหามบ้านไปทั้งที่ใหม่ ซึ่งที่จะสร้างขึ้นมาก็คือเสาที่ฝังดินเอาไว้ และต่อด้วยเสาไม้ที่ติดมา ซึ่งวิธีการเหล่านี้คือภูมิปัญญาของคนในแหลมมาลายูที่ใช้เมื่อใดที่มีการโยกย้ายบ้าน สำหรับหลังที่เห็นอยู่นี้เป็นบ้านที่จัดขึ้นมาเพื่อเป็นที่รับแขก เวลาใครไปใครมาก็จะมาติดต่อที่นี่ ซึ่งภายในก็จะเห็นเป็นบ้านที่แบบว่าเหมือนบ้านของคนในยุคสมัยก่อนนะครับ บ้านเหล่านี้จะตั้งเรียงรายกันไปตาม พื้นที่ของที่ดินที่นี่ ซึ่งจัดแบ่งออกมาได้สวยงามมากและก็ทันสมัยด้วยนะครับ ผู้ชายที่เห็นอยู่นี้คือเจ้าของบ้านนะครับ คือเจ้าของวิลเลจนะครับ ซึ่งมาต้อนรับเราในวันนั้น สำหรับที่เห็นอยู่นี้ก็คือหมากหลุมนะครับ ถ้าใคร เคยเป็นเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดเมื่อสมัยก่อนเราคงได้เห็นหมากหลุมกันนะครับ เราเล่นหมากหลุมกัน เป็นคล้ายๆกับว่าเกมเศรษฐีในปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้คือที่รับแขกสำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะมาพักที่นี่แล้วก็มาติดต่ออะไรที่นี่นะครับ ตรงนี้เป็นออฟฟิศของเขานะครับ
Like a lifestyle and travel website.
Oh, lifestyle.
Yeah. Third biggest media, T V media in Thailand.
Oh, I see.
Yeah.
Um, okay, this is my card.
อันนี้คุณปิงนะครับ เป็น เจ้าของที่นี่
Yeah, I'm Ling Alex. Yeah, this is my travel agent and my restoration.
คุณปิงเป็นเจ้าของ ผมผิดเองไม่ได้เป็นฝรั่ง
บอกว่านามบัตรไม่มี
อ๋อ he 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 don't bring his card.
Uh, no, no, no problem, no problem.
Yeah.
Later on. And this is my card.
And
ขอบคุณครับ
Yeah.
<coughs> this is
สักนิด หน่อย
Um, you have to explain
yes.
Yeah.
this uh, Terrapuri. Uh, the name of this place
อ่าฮะ
is a heritage village. Terrapuri, we have twenty-nine unit of this house.
Okay.
twenty-nine unit,
อืม
and uh, we have twenty-two villa. At the moment, we operate uh, nineteen villa.
โอเค nineteen
ทีม
Yeah.
โอเค
วิลล่า
ก็ที่นี่นะครับจากที่เรียนไว้ตอนแรกว่าที่นี่คือ Terrapuri Heritage Village นะครับ เป็น เป็นเนี่ยครับแนวเอ่อ Heritage แบบเนี้ยมีทั้งหมดอะยี่สิบ ยี่สิบอะไร twenty-two
เออ
twenty-two villa.
Twenty nine
อ่า มีทั้งหมดยี่สิบสอง
อ๋อ twenty two อ่ะ
วิลล่า แต่ว่า operate จริงๆ ก็คือใช้งานจริงๆ อยู่นะตอนนี้คือประมาณ สิบเก้า วิลล่านะครับ
Yeah.
ตรงนี้จะเป็น เป็นวิลล่าทุกหลัง เป็น เป็น เป็นรีสอร์ทสไตล์วิลล่า
Yeah.
ครับ
And this architecture, if you see, it belong to uh, in Malay, it's uh, used to be a kingdom called Langkasuka.
ลังกาสุกา
Langkasuka. So the kingdom now start in Kedah and disappear in Patani Yarang in
อ๋อ
อืม
Thailand now.
โอเค
So this type of architecture.
จ้ะ
So the, the Langkasuka kingdom, second century, and disappear in twelfth century.
อืม
อืม
And uh, you can see we share similar architecture with Thai,
อืม
with Laos, Cambodia. And the, the gable of the house is a Naga in Thailand.
อืม
Here is a Makara. It's almost similar. Makara
Is a
is a goddess of the sea. Yeah.
uh how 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 long for this style?
Uh, this, this, this architecture probably about five hundred years uh, and further.
This, yeah. อ่า
It's more than five hundred years. Yeah,
more than five hundred years.
yeah.
Okay.
And uh, the house here is about hundred to two hundred fifty years old.
พอ behind.
โอเค โอเค ก็คือเอ่อสไตล์ของเอ่อบ้านที่ถูกสร้างอยู่ที่เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าลังกาซูกานะครับ ตรงเนี้ยสไตล์แบบเนี้ยมันจะสามารถเห็นได้ที่รัฐเกดะ แล้วก็ขึ้นไปได้ถึงเมืองไทยก็คือแถวยะลา
อืม
Yeah,
อ่า
ปัตตานีอะไรโซนนั้นเลย
Patani. Yeah.
นะครับ ก็จะเป็นบ้านสไตล์อย่างนี้ ถามว่าอายุของศิลปะประเภทนี้ก็ย้อนไปประมาณ ห้าร้อย ปีก่อนหน้านี้นะครับ มีตั้งแต่ ห้าร้อย ปีมาแล้ว แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราเห็นอยู่เนี้ยทั้งไม้ทั้งอะไรต่างๆตรงเนี้ยมีอายุประมาณร้อยกว่าปีครับ
ที่นี่ที่นี่เป็นอาณาจักรลังกาสุกะเมื่อสมัยก่อน
ใช่
before เอ่อปรเมศวร right?
Before Parameswara is the second century.
Yeah.
So where you see uh, in Thailand, they have a movie called The Queen of Langkasuka.
Yeah, yeah, I see.
So you can see the palaces or it's a Langkasuka palace.
Mm.
In the old days, the historian, the Chinese historian write about Langkasuka, they have double gate. So we use a double gate,
Yeah.
we have pavilion and tower. So the tower is our water tank now.
Mm-hmm. I, I see. I see.
อ่าฮะ
Yeah, so that is uh, the, we try to bring it back, Langkasuka. This house is used to be a palace in the city.
อ่
Mm-hmm.
So we buy,
า อืม
we bought it, and then we dismantle piece by piece and we put back.
Mm.
You don't use a nail, it's a wood pad, right? It's same like Thai, so
อ่าฮะ
Mm.
it's wood pad. So if you see this architecture similar with uh, Ayutthaya, Phatthalung,
โอเค
Mm.
อืม
uh, you can see the house in Bangkok, Jim Thompson uh, Museum, some sort like this architecture,
Yep, yep.
Yeah.
but a bit different in features. So we have different features.
อืม
We don't, you don't see the Naga, but we have Makara.
อ่า ฮะ
The staircase also same thing.
Okay.
Mm.
Uh, is move move from the city, right?
Yeah, because the city in the palace, yeah.
City uh in Kedah.
In in Kuala Terengganu.
อ๋อกัวลาตังกานูโอเคโอเค I will explain to them ก็คือเอ่อก่อนหน้านี้ครับโซไอตัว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 สิ่งต่างๆ พวกนี้ที่เอามาสร้างเป็นเป็นหมู่บ้านแบบนี้มันคือพระราชวังที่อยู่ในกัวลาตรังกานู แล้วเขาก็ถอดพระราชวังพวกนี้ออก
อืม
แล้วก็เอามาสร้างใหม่ต่อแบบชิ้นต่อชิ้นโดยที่จะไม่มีตะปู
อ่า
เลยสักนิดนึงใช้สลัก
อ่า ใช้เป็นสลักเป็นสลัก
สอดเอา ทั้งหมด
อืม
ครับผมในนี้ไม่มีตะปูเลยครับ แล้วก็เอ่อเอามาสร้างเป็นเป็นหมู่บ้าน
อืม
ก็คือสร้างตามสไตล์เดิมเลยว่ามีเหมือนกับชั้นนอกชั้นในเราจะเห็นว่าเราเราเดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีประตูปิดค่อนข้างมิดชิดเข้ามาขยับเข้ามาเป็นชั้นหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเหมือนเหมือนกันครับเหมือนกับในพระราชวังตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหน้าเป็นส่วนกลาง แล้วก็พอถัดเข้าไปก็จะเป็นส่วนที่เป็น residence ส่วนที่อยู่อาศัยส่วนที่เป็น accommodation ซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าการสร้างเนี่ยก็คือคือคือต่อสไตล์เดิมออกมาเลย ก็จะมีหลังคาที่โค้งแบบนี้เลยสไตล์แบบนี้เลย
Mm.
ยับ
So um, the Malay, the Malay kingdom in Terengganu, Kelantan, it used to be under the Siam those days. You see?
Mm.
So we have very rich influence of Siam.
Yeah.
The king Chulalongkorn, Came here, come into the Kuala Terengganu before, stay in the palace.
อ่า
And uh, one of the house that he stayed is in, in the museum now.
อ่าฮะ
Uh, but when he come in the palace, so he will see all these house. He may come up with one of these two house
อือฮึ
อ่า
because some of the house is belong to palace.
yeah
And some of the house here is belong to aristocrat, the Malay who
อืม
who have a bit higher standard, uh, you know, high, high, maybe like head of the village or, or somewhere. So um, you can see a lot of Thai influence, and the Thai also get influence from French in Indochina. Let's say that the bell light.
อ่า
You know, this bell light, uh, we used to have bell light also because influence from the Thai king, kingdom or also uh, in Indochina.
อ่า
So the bell light is from French, and we get this from Chatuchak market.
อ๋อโอเค
<laughs>
โอเคเขาบอกเขาก็อธิบายไปครับเรื่องของการการตกแต่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ เรื่องของดีไซน์เรื่องของอะไรแบบเนี้ยก็คืออาจจะเริ่มมาจากอ่า actually Thai King right that come reform yeah จุฬาโอเค
Yeah, Chulalongkorn come before. Yeah.
รอห้านะครับ เข้ามาที่พระราชวังที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี้ยที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็ดูสไตล์ตึ๊ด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 อ่าท่านก็จะก็โอเค
อืม
มันก็จะเป็นเป็นการเอาสไตล์ไปประยุกต์ใช้ในบ้านเรา
ไปอยู่ที่นู่นอืม
รวมไปจนถึงพวกโคมไฟต่างๆประมาณพวกนี้ด้วย
อืม
อันนี้จริงๆเขาก็บอกว่าเขาเขาเขาซื้อมาจากจตุจักรจตุจักรเลย
อ่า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 
Yeah.
อันนี้ก็ซื้อซื้อมาจากจตุจักรนะครับ ก็คือคือการตกแต่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าพอเทียบกับใน
อืมอิงจตุจักรอืม
ในเมืองไทยแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนี้ แต่มันจะมีมีกลิ่นอายของของอารมณ์นี้อยู่ของ
อืมมีความคล้ายๆ เออคล้ายๆอ่า
ลองลองถามเขาหน่อยว่ามันมีที่ประทับของรัชกาลที่ห้าอยู่ที่กัวลาตังกานูเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหน
ของความเป็นแบบนี้อยู่ อยู่ใน museum ครับ
อยู่ใน museum อะยกมา
museum เลย อ่า the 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 former that uh he
In the museum. Yeah, the King Chulalongkorn stay there in
yeah yeah
อ๋อ
Rumah Kela
yeah
in the Terengganu Culture Village.
โอเค
อ่าตรังกานู
One of that.
Cultural Village ครับเป็น museum
อ๋อแสดงว่า แสดงเขาย้ายไปอยู่ตรงนั้น
ครับ ใช่
เป็นพระพลา
And, and we got one of the house in the, from the palace.
yeah
So maybe King Chulalongkorn came that time.
อ่า
อืม
So of course he will visit all the place uh, in the palace, in the city, in
อ่
อืม
Kuala Terengganu.
า yeah yeah นั่นแหละ
Yeah.
โอเค
แต่คือจริงๆมัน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 ถูก ถูกครอบครอง หลาย เขาเรียกว่าอะไรนะ คนหลายเชื้อชาติ ไม่ใช่เชื้อชาติสิ อ่าอ่าเริ่มเริ่มมาจากเริ่มมาจากอ่าฮินดู
อืม
Buddhist ก่อน เป็นเป็นคนฮินดูพุทธ
อ่าฮินดูพุทธ
มามามาอยู่เราเราจะเห็นว่าพวกการตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืมอืมสไตล์นั้น
จะเห็นพวกสถูปต่างๆของพุทธอยู่ด้วย
อ่า
แล้วก็จะเห็นเอ่อพวกภูเขานู่นนี้นั้นของศาสนาฮินดูตามความเชื่อของศาสนาฮินดูเนี่ยอยู่ในดีไซน์อยู่ในการตกแต่งของตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปเดินดูเราจะเห็นว่ามันจะมีมีปนกัน
หลังนี้เป็นบ้านพักนะครับ ที่จะเปิดให้ ส่วนอันนี้ก็สำหรับไว้นั่งปาร์ตี้กันแล้วก็ ทานอาหารทานอะไรต่างๆ อันนี้คือบ้านนะครับเนี่ย ก็จะมีที่ให้นั่งพักแล้วก็มีสระว่ายน้ำนะครับ เป็น Heritage Village ที่ นอกจากจะนำเสนอเอ่อ ความเป็นอยู่ตั้งแต่สมัยดั้งเดิมของผู้คน นะครับของที่นี่แล้วนะครับก็ จะยัง เป็นที่พักนะครับเป็นที่พักให้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับเนี่ยเห็นบ้านพักเหล่านี้ไหมครับ นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อยากว่ายน้ำก็ลงว่ายน้ำตรงโน้นมุมริมด้านโน้นก็จะเป็นบ้านพักอีกเหมือนกันนะครับเดินเดินเข้าไปทางนี้ก็จะเป็นบ้านพักซึ่งตั้งอยู่ในป่าสาคูนะครับก็ มันจะเงียบสงบอยู่กับธรรมชาตินะครับ ซึ่งที่นี่ถ้าใครจะเข้ามาพักก็ต้องติดต่อเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าเขาถึงจะต้อนรับนะครับ ไม่ได้เปิดให้ใคร walk out เข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เข้ามาข้างในนี้ก็เป็นหมู่บ้านของเขานะครับ ที่เขาทำเป็นที่พักนั่นแหละครับให้นัก เอ่อนักท่องเที่ยวเข้ามาพัก มาพักแล้วใช้ชีวิตเหมือนเป็นชาวบ้านนะครับ เหมือนเป็นชาวบ้านทั่วไปอะไรประมาณนี้ เห็นไหมครับว่าเป็นบ้านเป็นหลัง และนั่นก็มียุ้งข้าว มียุ้งข้าว ปลูกเอาไว้ <coughs> ถ้าใครอยากมาใช้ชีวิตแบบ เหมือนชาวบ้าน ตรังกานูหรือมาลายูทั่วไปก็ ลองมาพักกันดูได้นะครับ ก็เป็นบ้าน ข้างบนนี้ก็เป็น มุ้งเป็นอะไรแต่ว่าจะไม่มีแอร์นะครับไม่มี air condition ให้ มีพัดลมให้มีมุ้งให้ หรือว่ามีแอร์ไม่รู้เมื่อครู่นี้ เขาเปิดให้เราเข้าไปชมแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปชม แต่ดูจากเสาข้างล่างเหมือนจะไม่มี นะครับ อ๋อมี เห็นตรงนู้นน่ะเห็นเครื่อง เอ่อ ปรับอากาศอยู่ บางหลังน่าจะมีบางหลังอาจจะไม่มี
Ah.
มา
Rumah kedai buluh.
อ๋อ Puri Puri or Mario
Puri, oh Mario Puri.
Yeah.
Oh,
ไปดูห้อง ที่
Over there, not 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 this room, right?
แพ ง ที่สุด
Kedai buluh.
อ๋อ
Kedai buluh.
ของที่นี่
Uh, the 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 one we we saw.
นะฮะ
อ๋อ that one we saw the first one.
Uh, uh the first one.
มาริโอกับภูริพักในห้องนั้นแหละที่เราไปดูห้อง แรก
Oh, sorry. Sorry, sorry.
Tak belum.
ห้องที่แพงที่สุด มีอุปกรณ์ทำความสะอาด เดี๋ยวให้เขาเคลียร์ก่อน
แล้วห้องที่มาริโอที่มาริโอพักนี่คือไม่ไม่แพงสุดเหรอคะ
ไม่แพงสุดครับอันนี้แพงสุดอันนี้กลางๆมันจะเป็นห้องไทป์กลาง
พี่ป๊อปพี่ป๊อปแล้วห้องน้ำเดียวห้องน้ำเซ็กซี่เปล่า
ใช่
ถ่ายห้องน้ำไหมดูด้วยนะ
ได้
Wait. This one's not ready yet.
เฮ้ยพี่ป๊อปถ้าเกิดอาบทางนี้แบบว่าไม่มีคนเห็นเลยเพราะว่าข้างหลัง
เขาเขาไอ้นี่อยู่ ห้องห้องเขาเคลียร์อยู่ นี่นะฮะ ที่แพงที่สุดนี่ อ๋อมีสองเตียง the bed bed bedroom ใหญ่ แล้วก็ two bed แล้วก็เตียงเล็ก
One single bed.
นี่
Sorry, sorry.
It can fit like uh five
นี่อ่ะเดี๋ยวเรา ไปดูห้องน้ำอืมห้องน้ำนะฮะ
five person.
โอ้โหห้องน้ำนี่ห้องน้ำเซ็กซี่มาก ห้องน้ำเซ็กซี่มากนี่ฮะอ่าง อ่างแบบ อย่างนี้เลยอะอ่างเบส นี่ฮะห้องน้ำโอ้โหอาบน้ำไปดูวิวอ่าฮะ
ไปถ่ายลงเพจการท่องเที่ยวนั่นน่ะผมก็ถ่ายรูปไม่สวย ผมก็ต้องพึ่งรูปพวกพี่นั่นแหละ
มีศาลานั่งพักให้ด้วย <coughs> นั่งพักเล่น กีฬาในร่มหมากฮอสอ๋อมี air condition นะครับ หลังโน้นมีแอร์เห็นไหมหลังนั้นมีแอร์ อ๋อ หลังนู้นก็มีแอร์ หลังไหนที่เขาเปิดให้คนพักแล้วเขาเขามีแอร์ให้นะครับ มีแอร์ให้ มีเครื่องทำความเย็นให้ ก็เห็นคอมเพรสเซอร์วางอยู่ใต้ถุนบ้าน อันนั้นก็มีแอร์นะครับ อ๋อ มีแอร์ทุกหลังนะครับ ที่เขาเปิดให้คนพักแล้วเนี่ย เราจะมองเห็นเนี่ย แอร์ก็จะซ่อนอยู่ข้างหลังข้างล่างนะครับ สวยๆ อยากใช้ชีวิตแบบชาวบ้านก็ลองมาดูนะครับ มาทดลองมาพักดูกัน